ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับสวัสดีครับ ทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube นะครับ พระเครื่องน่ารู้ทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาโดยตลอด ในตอนนี้นะครับผมได้เปิดช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับ คือ A Beta Farm นะครับ เป็นช่องความรู้เกี่ยวกับปลากัดนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์น้ำประจำชาติของชาติไทยนะครับ ปัจจุบันก็มีการพัฒนารูปแบบสายพันธุ์นะครับ รวมถึงการตลาดเนี่ยไปอย่างกว้างขวางนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ หากท่านสนใจเรื่องปลากัดนะครับ ก็ขอให้ช่วยติดตามอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือช่อง A Beta Farm นะครับ ก็พบกับความรู้ดีๆกับผมได้ในอีกช่องหนึ่งนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ A Beta Farm พิมพ์ตามนี้เลยครับ ท่านจะได้พบกับความรู้ดีๆ ขอบคุณมากครับในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับพระลีลา กุพระปราง วัดราชบูรณะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พระกรุพระปรางวัดราชบูรณะ จังหวัดนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับ เป็นกรุพระเครื่องที่ยิ่งใหญ่อีกกรุหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ก็สร้างในสมัย สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองนะครับ เจ้าสามพระยา ในปีนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งพระกรุนี้ปัจจุบันนะครับ ก็อายุเกือบหกร้อยปีแล้วนะครับ ถึงปีนี้ก็ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ปีนะครับ เกือบหกร้อยปี เป็นพระเครื่องที่ ได้รับอิทธิพลจาก สมัยสุโขทัยนะครับ องค์นี้เป็นพระปางลีลานะครับ มีการ ปิดทอง นะครับ ตั้งแต่ในกุมาด้วยนะครับ มีพุทธลักษณะที่ อ่อนช้อยงดงามนะครับ นะครับ ท่านจะเห็น ความคมชัดลึกนะครับของ องค์พระนะครับ มีความงดงามนะครับ แล้วก็การปิดทองนะครับ จะเห็นว่าเป็น ปิดทองเก่าจากในกรุนะครับ สีทองนะครับ เนื้อทองเนี่ยดูแห้งซีดนะครับ แต่ก็ ถือว่ามีเสน่ห์มากๆนะครับ รายละเอียดในองค์พระชัดเจน นะครับ มีการไล่สเต็ปนะครับ ใน พิมพ์พระชัดเจนนะครับ องค์นี้เป็น เนื้อชินเงินนะครับ นะครับ ด้านหลัง สมบูรณ์มากนะครับ ด้านหลังยังเห็นพรายเงินอยู่นะครับ สำหรับพระเครื่อง กรุพระปางวัดราชบูรณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พุทธคุณก็ถือว่าเป็นสุดยอดในด้าน แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ แต่ถ้าเป็นพระปางลีลาด้วยนะครับ ก็จะ มีเรื่องของ ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับ ตามรูปแบบพิมพ์พระเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ ให้ท่านได้ เห็นชัดๆนะครับ พุทธลักษณะงดงามนะครับ องค์พระก็ สวยงามชัดเจนนะครับ รูปแบบ ได้รับอิทธิพลจาก สมัยสุโขทัยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับว่า ลักษณะเนื้อพระ อายุเกือบหกร้อยปีเนี่ยนะครับ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาศึกษาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ ครับเรามาเจาะลึกเนื้อพระนะครับ พระกุ พระปรางกุวัดราชบูรณะนะครับ พระที่อายุ เกือบหกร้อยปีนะครับมีพุทธลักษณะนะครับ อย่างไรนะครับ พิมพ์พระนะครับท่านจะเห็นว่ามีความ ชัดเจนงดงามนะครับเส้นซุ้มนะครับ ยกขึ้นนะครับชัดเจนเลยนะครับเป็นสันเป็นขอบชัดเจน นะครับ พื้นผิวนะครับผนังองค์พระนะครับ กับ องค์พระเนี่ยมี มิติมุมมองนะครับ มีความคมชัดลึก งดงามนะครับ ที่พิเศษสำหรับองค์นี้ก็คือมีการ ปิดทองตั้งแต่ในกรุนะครับจะเห็นว่า ทองเก่านะครับ ที่ปิดมาเนี่ย มีสีซีดจางลงนะครับแต่ก็ คง ความมีเสน่ห์นะครับ นะครับดูชัดเจนนะครับตรงนี้เป็น ดอกไม้นะครับ บางท่านก็เรียก พระลีลาซุ้มหงอนไก่นะครับ หรือว่าซุ้มดอกไม้นะครับตรงนี้จะเป็น ดอกไม้นะครับ แต่ดูอีกทีก็คล้ายๆหงอนไก่นะครับก็เป็น ที่มาของการเรียกชื่อเหมือนกันนะครับ ครับท่านจะเห็นว่าพระพักตร์นะครับชัดเจนนะครับ พุทธลักษณะนะครับเป็นพระที่ ปางลีลานะครับเยื้องกายไปข้างหน้านะครับ เนื้อพระมีความ แห้งเก่านะครับ มีการล่องลอยนะครับการ แตกลานนะครับระเบิดจาก ข้างในนะครับ นี่นะครับ มีคราบกุอยู่ตามร่องลึกนะครับการ ปิดทองนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก ดูมีเสน่ห์มากๆนะครับ นี่นะครับร่องรอยนะครับเดี๋ยวลองดูขอบ นะครับ มีรอยแตกลานเหมือนกันนะครับ แตกปริ ถือเป็นร่องรอยธรรมชาตินะครับ เป็น จุดสังเกตที่บ่งบอกความเก่าได้ ชัดเจนนะครับ ใต้ฐานก็เช่นกันนะครับ นี่นะครับ การลงรักปิดทองนะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ ด้านหลังเป็นลักษณะ หลังเรียบนะครับ ขรุขระเล็กน้อย นะครับ มีรอยแตกลานนิดหน่อยนะครับ ลักษณะ เนื้อพระนะครับ แห้งเก่ามีคราบกรุ เกาะติดแน่นอยู่ตามซอกลึกของเนื้อพระนะครับ อายุถึงปัจจุบันก็ เกือบหกร้อยปีนะครับ ตรงนี้มีสีแดงๆนะครับ อาจจะเป็นสีของ ชาตินะครับ ตอนที่ปิดทอง เนี่ยนะครับ ร่องรอยการแตกปริ แต่พระองค์นี้แข็งแรงนะครับ สมบูรณ์ แล้วก็งดงามนะครับ งดงามมาก พระกรุราชบูรณะนะครับ เป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่านะครับ ในวันนี้นำมาให้ท่านได้ ชมเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ หากท่านชื่นชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะนำพระเครื่องที่ทรงคุณค่า มาให้ท่านได้ชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่าน ได้พบพระแท้ และสะสมพระเครื่อง ได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระทุกองค์ครบทั้งหกมิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอดพระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด สิบเก้า Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด สิบเก้า Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ์มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ